สรุปตารางคะแนนไทยลีกประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงรักษาฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนำเป็นจ่าฝูงด้วย สิบเก้า คะแนน จากการลงสนาม เจ็ด นัด เก็บชัยชนะไปถึง หก นัด เสมอ หนึ่ง และยังไม่แพ้ใคร พร้อมผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสอง ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากครับ อันดับ สอง คือ True Bangkok United ที่มี สิบหก คะแนนจาก เจ็ด นัดเช่นกัน โดยมีสถิติ ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปเพียง หนึ่ง นัดเท่านั้น แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการเป็นผู้ท้าชิง อันดับ สาม คือ ราชบุรีมิตรผล ที่มี สิบสาม คะแนนจาก เจ็ด นัด ด้วยสถิติ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยังคงเกาะกลุ่มหัวตารางได้อย่างเหนียวแน่น อันดับ สี่ ระยอง มี สิบเอ็ด คะแนนจากการชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง ซึ่งถือเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีเกินคาดในช่วงต้นฤดูกาล อันดับ ห้า บี จี ปทุมยูไนเต็ด ก็มี สิบเอ็ด คะแนนเท่ากัน แต่เป็นรองระยองที่ผลต่างประตูได้เสีย ด้วยสถิติ ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง อันดับ หก การท่าเรือ เอฟ ซี มี สิบ คะแนนจาก เจ็ด นัด โดยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม อันดับ เจ็ด เชียงรายยูไนเต็ด มี เก้า คะแนนจาก เจ็ด นัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สอง อันดับ แปด ประจวบ ก็มี เก้า คะแนนเท่ากับเชียงรายจาก เจ็ด นัด สถิติ ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สอง อันดับ เก้า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด มี เก้า คะแนนเช่นกัน แต่ผลต่างประตูได้เสียเป็นลบหนึ่งจาก เจ็ด นัด สถิติ ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สอง อันดับ สิบ สุโขทัย มี เจ็ด คะแนนจาก เจ็ด นัด สถิติ ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ สอง อันดับ สิบเอ็ด อยุธยายูไนเต็ด ก็มี เจ็ด คะแนนเท่ากัน แต่ผลต่างประตูได้เสียเป็นลบสองจาก เจ็ด นัด สถิติ ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ สอง อันดับ สิบสอง นครราชสีมา มี เจ็ด คะแนนและผลต่างประตูได้เสียลบสามจาก เจ็ด นัด สถิติ ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ สอง อันดับ สิบสาม ลำพูน วอริเออร์ มี หก คะแนนจาก เจ็ด นัด สถิติ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สาม อันดับ สิบสี่ พลัง การ เอฟ ซี มี หก คะแนนเท่ากัน และผลต่างประตูได้เสียลบแปดจาก เจ็ด นัด สถิติ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สาม อันดับ สิบห้า ชลบุรี อยู่ในโซนตกชั้น มีเพียง สี่ คะแนนจาก เจ็ด นัด ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย เสมอ สี่ แพ้ สาม และอันดับสุดท้าย อันดับ สิบหก คือ อุทัยธานี มีเพียง สาม คะแนนจาก เจ็ด นัด ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เช่นกัน เสมอ สาม แพ้ สี่ จบกันไปแล้วนะครับ กับตารางคะแนนฟุตบอลไทยลีก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ